1-2 ลงครับ 1 2 1 อาร์ตโชว์ skill ข้ามเข้าไป 1-2 วางถึงเหล็กเลยเด็กเยี่ยม โอ้โห โอ้โหโดนวงใน โอ้โห ตาลง 1-2 ลูกนี้เป็นไฮไลท์นะครับใครจับ วิดีโอ
ต่อไปยืนให้น้องหน่อย
ขอสวัสดีทีมงานจาก Under Armour ทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้บริหาร สวัสดี ซึ่งเป็นเด็กๆเยาวชนเนี่ย และจากเมื่อวานจนถึงวันนี้เราก็ได้บูธดีเจด้านหลังของเรายังมีงานครับ ครับก็ขอสวัสดี โอ้โหเห็นคุณมีนสูงขนาดนี้มีใครทราบไหมว่าคุณมีนสูงเท่าไหร่ ทีได้ไหม คุณอ๋องครับเอาขอเสียงปรบมือนักกีฬาหน่อย เดี๋ยวเราจะได้ นะครับถอยหลังสองก้าว ท่าทีม X-Force ของ UA เราขอท่าหนึ่งอย่ายอมกำหมัดกำหมัดเอ้ยเอา mini heart นักกีฬาของเราออกมาซ้อมแล้วทีม UA Athlete นะครับขอเชิญทีม X-Force ด้วยทีม X-Force ตอนนี้นี่กำลังโอ้โหคุยกันอยู่ว่าเป็นใครมาบ้าง ฝั่งระวังนะครับถอยหลังนิดนึงเชิญได้ถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงดีกว่า อยู่ตรงกลางสนามนะครับ และนักบาสเกตบอลของเรานะ
วิดีโอวิดีโอวิดีโอ วิดีโอพี่วิดีโอ
เหมือนกันค่ะก็คือเป็นการแข่งขันผสมผสานกันระหว่าง street basketball กัน แฟนๆแต่ละคนยังมีกล้องกันค่ะไม่แน่ค่ะ
โอเคครับ
มีตัวแชร์ภาพกันนะ
เอาครับ
เอาไงพี่เน่ความมันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ
เริ่มโอ้โหจำบอลก็มันแล้วไป มาครับเปิดมา พี่แคทครับโยนมาให้พี่อาร์มมาโอ้ยหลุดมือ เตเต้ เตเต้ส่งมาครับคุณอาร์มยิง โอ้ยลูกนี้ลองปืนก่อนเรียบร้อยครับ1คะแนน2คะแนน พลาดไปยังได้อยู่ครับส่งมา น้องมีนข้ามเข้าไปวางหนึ่งโอ้โหถึงเหล็กเลย สุดยอดโอ้โห วันนี้รอมาทั้งวันแล้ว
ใช่ค่ะบางคนเนี่ยมากันตั้งแต่เช้าเลย
โอ้โหพี่แคท ไม่ทำ มาครับ ส่งเข้ามาสวยมากโอ้โหจะยัดห่วงด้วย ต่อไปครับ สวยมาก ก็จะได้แบบว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับเป็นการเล่นสนุกสนุกร่วมกันสวยมากครับลูกนี้3นะครับ X-Force 2 ตาม โยนมา2คะแนนแม่นมากโอ้โห ตอนนี้ rebound ได้ ไปครับ จามดีดออกมาข้างนอกให้เต้เต้พี่แคท ปืนยาว2คะแนนแม่นมากโอ้โห
แพ้ของเราอ่ะ
เบอร์10ข้ามเข้าไปวางนิ่มๆมือซ้ายสวยมาก โอ้โห พี่แคทส่งกลับมา2คะแนนแม่นมากวันนี้มีบอกท่านี่มีท่าครับเอ็ม น้องมีนบอกถอยไปเดี๋ยวผมตัวตัวหน่อยโชว์หน่อยลอดขาลอดขาโชว์ skill ข้ามเข้าไป1 2วางถึงเหล็กเลยเสียงเชียร์เสียงเชียร์ โอ้โห แสบแก้วหูนักเกิน โอเคครับ2โอ้โห บอกตัวตัวไหมพี่โยนข้ามตัดมาแม่โดนไปเป็น turnover นิดนึงครับหลุดเดียวมา
โดนพี่อ๋องอ่ะ
จำยัดห่วงด้วยโอ้โห พี่อ๋องครับลูกนี้3 นาทีครึ่ง ไปครับ X-Force ว่าไงส่งให้น้องมีนน้องมีนมาให้พี่เจสัน เคาะเข้าไป1 2วางตีแป้นเรียบร้อยเอาแล้ว
ตอนนี้ Under Armour ทีม
พี่แคท
UA กับทีม X-Force
โอ้โห
มาค่ะพี่อ๋องทำแต้มไปได้อีกแต้มหนึ่งนะคะอาดา
เยี่ยมมากครับ fadeaway ขาเดียวส่งก่อน ส่งมา rebound โอ้โหจะยัดอีกแล้วเยี่ยมครับตอนนี้ โยนกลับมาน้องมีนเอา หลอก jab step ก่อนหลอกข้าม1 2วางโอ้โห ลูกนี้สุดยอด จัดไป โอ้โห โอ้โห UA บอกนี่เป็นการโชว์พลังกระโดด ครับ cross มามองหาน้องมีนตัดหลังมาตัดเข้ามา reverse โอ้โหสุดยอด สุดยอด ปั่นบอลสวยมาก โอ้โหสุดยอดมากครับเก็บได้ไหม น้องมีนตามขึ้นไป รอเพื่อนไหมตีออกมาด้านข้าง2คะแนนโอ้โห แม่นอีกลูกนี้ หนีห่างออกไปเป็น15
นาทีสุดท้ายในช่วงครึ่งแรกอ่ะ
ครับ โอ้โหลูกนี้หลอกมองส่งกลับมา พี่เจสันเคาะพับเข้าไปวางเรียบร้อยครับเยี่ยมมากนี่16-12 ครับ X-Force นำพี่อาร์มลองปืนมาหลายทีแล้ว
จัดให้อีก2คะแนนสำหรับ
เดียว เต้เต้เก็บได้ครับเปิดเกมมาให้กับพี่อาร์มอีก2 สั้นไปนิด
โอ้ ยังได้อยู่ค่ะพี่ออ
ปั๊มขาคู่กดด้วยขวาอีกแล้วโอ้โห
ถึงเหล็กกระโดดที่สุดยอด
พลังโดดสุดยอด โอ้โห สุดยอดวางทิ้งถึงเหล็กเลยอะ
คือไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะ
สุดยอดครับลูกนี้หมดเวลาพอดีเลย ขอเสียงเชียร์หน่อย โอ้โห กระหึ่ม วันนี้รอมาทั้งวันแล้วมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดหลอดคอเลย เอาไป
จริงๆอ่ะเพราะว่าวันนี้เราเห็นแฟนๆบางคนเนี่ยมากันตั้งแต่เช้าแล้วนะคะมาจับจองที่นั่งค่ะและความสนุกความมันแบบนี้
ใช่ ที่สุดในประเทศไทยครับ
ใช่ค่ะวันนี้อยากจะเห็นพี่เจโอชมกันจริงอ่ะ
เบอร์ 18 เสื้อสีดำตั้งใหม่ครับมาให้สวยงามมากครับได้ไหม พลังปั๊บโอ้โห เหลือๆครับลูกนี้พลาดไปนิดเดียว เคาะมาครับ 1-2 รอยัดห่วง2มือสุดยอดโอ้โห X-Force เบอร์ 29 ครับ ข้ามเข้าไปยังติดอยู่ครับ พี่เจโอส่งให้พี่อาร์มสวย 1-2 วางเยี่ยมมากเอาแล้วครับ โจนาธานลากขึ้นมาเองครับเคาะรอเพื่อน กระโดดยิงนิ่มๆเช่นสั้นลงไปครับ X-Force โอ้โหแฟนๆของ X-Force หลอก ยังเซตหาจังหวะอยู่ PJO ตั้งยิง โอ้โห ของจริง โลโก้โยนมาตอนนี้ แฟนๆรอจังหวะน้องมีนอยู่นะครับ เอามา ทางทีม X โอ้ยทะลวงในนี่โอ้โหตายเลยเจออย่างนี้
โดดเหลือจริงๆเนี่ย
นึกว่าดูบาส NBA อยู่ครับลูกนี้เอาถึง เอา โจนาธานบอกผมบ้างครับมาเป็นแฟนรอน้องมีนคนเดียวเนี่ยวันนี้ 1-2 วางโอ้โห ทางนี้ดีมากนะ โดนขโมยไป มานี่ โอ้โห นิดเดียว ลูกนี้สวยดีดแม่โดนปัดนิดนึงครับลูกนี้ X-Force เกมรับดี 1-2 ไขว้หลังส่งมาให้วางนิ่มๆ ข้าม1 2ทับเข้าไปเป่าลงโอ้โห ต่อเลย อีกนิดนึงด้วย แถมลูกโทษอีกหนึ่งทีรอมาทั้งวันแล้ว ขอเปลี่ยนตัวครับ ขอเปลี่ยนตัวครับ สวยครับลูกนี้ตีแป้นลงไปเปลี่ยนตัวครับ ตอนนี้ X-Force ตามอยู่เพียงแค่2แต้มเท่านั้นเองยิง2คะแนนก็เสมอกันแล้วลูกนี้ตัดหลังเข้ามา reverse นิ่มๆครับ
ขยับขึ้นมาแล้วค่ะระยะห่างเหลือแค่
จะชิงแป้นยัดห่วงโชว์ครับลูกนี้1 2วางนิ่มๆเอาแล้วครับเสมอกัน8เท่า จะมี overtime หรือเปล่าพี่อาร์มวางนิ่มๆครับลูกนี้ขึ้นนำเป็น9ต่อ Under Armour X-Force ตั้งหลอกกลับมาส่งครับ ม้วนออกมาใหม่ โอ้โห มีน ข้ามหลอกโยกหลบ1 2โอ้โห ยัดห่วงด้วย สุดยอด ปั๊มขาคู่
แฟนนะคะทีมเอเนี่ยกระโดดเชียร์กัน
โอ้โห ลูกนี้เป็นไฮไลท์นะครับใครจับลูก วิดีโอเก็บภาพไว้ให้ดีโอ้โหน้องมีพลังกระโดดสุดยอดเหมือนกันบอก โอ้โห ไม่คิดเลยปั๊มขาคู่กัดกด2มือเลย
นาทีสุดท้ายแล้วค่ะกับการแข่งขันในวันนี้
เป็นไฮไลท์ของเกมเลยนะครับจังหวะนี้
สุดยอดจริงๆอ่ะ
โอ้โหเอาบอก ต่อเวลาสักไหมนี่น้องมิน1 2โอ้โห ลูกนี้สกายวอล์กเกอร์ เอาแล้ว โอ้โห ถ้าลงลูกนี้นี่ ฝันดีกันทั้งเมือง
ค่ะวันนี้เราร่วมมีประสบการณ์ดีๆนะที่ร่วมเติมสีสันให้กับงานวันนี้ค่ะ
โอ้โห ชนะเลิศ
ผู้ semi-final นะคะ แฟนทุกคนค่ะวันนี้ทุกคนสุดยอดมารอกันตั้งแต่เช้า ใส่ของเวลาใส่ครบทีมนะสวยมากๆเลยค่ะกับ
อีกแล้ว โอ้โห Let's go, let's go.